สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาท้าแม่แกะหอยนะครับว่าหอยจำนวน2กิโลแม่จะทำเวลาได้ภายใน20นาทีได้ไหมมาติดตามกันนะครับ
นี่ครับหอยแมลงภู่เปลือกนะครับที่เราจะเอามาท้าคุณแม่ให้แกะ 20 นาทีจำนวน 2 กิโลกรัมครับ
คนแกะพร้อมครับ เดี๋ยวผมจะนับถอยหลังนะครับนี่เราจับเวลาด้วยนะครับว่าภายใน20นาทีแม่จะแกะหอย จำนวน2กิโลได้หรือไม่นะครับ เริ่มนับถอยหลังกันเอาเริ่ม แกะเลย1นาทีแล้วครับ2นาทีครับ
ตอนนี้4 นาที 24 วิ 25 วิ 26 วิแล้วครับ มีลุ้นครับ มีลุ้น ตอนนี้ผ่านไป6นาทีครับผม นี่ครับเหลือไม่มากแล้วครับผม การท้าทายครั้งนี้คนท้าน่าจะแพ้นะครับคนที่รับคำท้าน่าจะชนะนะ คนแกะยิ้มหน่อยเลย นี่ครับเหลือไม่มากแล้ว มาดูเวลากันครับ8นาทีกับ7วินะครับ ถ้าดูด้วยสายตาหอยน่าจะเหลือน้อยกว่าครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ภารกิจครั้งนี้คุณแม่น่าจะชนะ
ใกล้จะหมดแล้วครับ เวลายังไปไม่ถึงครึ่งทางเลย สุดยอดเลยครับ สำหรับภารกิจครั้งนี้นะครับ หากใครต้องการคำท้าก็ลอง ชั่งหอยมา2กิโลนะครับผม จำนวนตัวก็ประมาณ40ตัวต่อกิโลนะครับแล้วลองมาแกะ วัดจับเวลาดูนะครับ ดูที่ว่าใครจะ แกะได้เร็วกว่าแม่บ้างก็ ส่งผล มาคอมเมนต์กันได้นะ ใกล้หมดแล้วครับใกล้หมดแล้ว เหลืออีก3ตัวครับ3ตัว ภารกิจครั้งนี้คุณแม่ชนะชัวร์ครับเพราะเวลาผ่านไปแค่10นาที43วิเอง ใกล้หมดแล้วครับ ครับเสร็จเรียบร้อยครับด้วยเวลา11นาทีเองนะครับผม นี่ครับหลังจากแกะแล้วเราก็ เตรียมใส่ถุงไว้ในตู้เย็นหรือว่าทำปรุงเป็นอาหารได้เลยนะครับ ครับผมภารกิจครั้งนี้นะครับคุณแม่ชนะนะครับ โดยการแกะหอยแมลงภู่สดนะครับเป็นหอยเปลือกนะครับขนาดประมาณ40ตัวต่อกิโล คุณแม่ใช้เวลาในการแกะทั้งหมด11นาที1วินาทีนะครับสำหรับการแกะหอยเปลือกทั้งหมด2กิโล ต้องขอปรบมือให้นะครับ นี่ครับ สวยมากเลยครับ โอเคสำหรับครั้งหน้าผมจะทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ